สวัสดีครับทุกคนอยู่ช่อง Arm Namsub นะครับ วันนี้พามาดูไมล์สตาร์ทมือกับสตาร์ทเท้าแบบละเอียดเลยนะครับผมมีทั้งแบบวงจรให้ดูมีหน้าตาให้ดูมีชุดไฟให้ดูด้วยนะครับ อ่าหน้าตาอย่างแรกนะครับไมล์สตาร์ทมือ มีน็อตใต้เข็มหนึ่งตัว ไมล์สตาร์ทเท้าน็อตใต้เข็มสองตัวนะครับไมล์สตาร์ทมือเนี่ยฝาด้านหลังเป็นสีขาว ส่วนสตาร์ทเท้าเป็นสีดำนะครับวงจรก็จะต่างกันแบบนี้ อะไหล่วงจรไม่เหมือนกัน ซี พี ยู ไม่เหมือนกันนะครับผม อ่า พอดีมีคนสงสัยนะครับว่า ของผมแท้ไหมของผมทำไมไมล์สตาร์ทมือรถเป็นสตาร์ทเท้า อ่าก็คือ ซ็อกเก็ตหน้าตาเหมือนกัน เสียบได้แต่ใช้ด้วยกันไม่ได้นะครับเพราะว่า pin เรียงไม่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวพามาดูว่าของบางคนรถเป็นตัวสตาร์ทเท้าแต่ได้เรือนไมล์ตัวนี้มาแล้วมันใช้งานปกติ ก็มันจะมี Wave ร้อยยี่สิบห้ารุ่นที่เป็นดัมหน้านะครับรุ่นที่เป็นดัมหน้าเป็นรุ่นสตาร์ทเท้านะครับแต่ใช้เรือนไมล์สตาร์ทมือตัวนี้นะครับ เนี่ย ผมมีชุดไฟมันมาชุดไฟนะครับจะเป็นรหัสเก้าหกศูนย์ศูนย์นะครับผม นี่ เค พี เอช เก้าหกศูนย์ศูนย์ อันนี้มันมันลอกไปแล้ว เก้าหกศูนย์ศูนย์ ตัวนี้จะใช้กับชุดไฟสตาร์ทเท้าชุดไฟ main สตาร์ทเท้าปลั๊กสีแดงจะมีหก pin นะครับมีหกช่อง ถ้าเป็นสตาร์ทมือจะมีเก้าช่องนะครับปลั๊กสีแดงนะครับ อ่าของสตาร์ทเท้ามีหกช่องของสตาร์ทมือมีเก้าช่องนะครับ อ่าแล้วชุดไฟตัวนี้นะครับ ชุดไฟตัวนี้อยู่ในรถตัวดำหน้านะครับรถตัวดำหน้าเป็นสตาร์ทเท้า แต่เรือนไมล์นะครับ ปลั๊กเรือนไมล์มันใช้กับเรือนไมล์ด้านหลังสีขาวแบบนี้นะครับเป็นเรือนไมล์ตัวเดียวกับพวกรุ่นสตาร์ทมือนะครับผมสมมุติว่า รถเพื่อนๆเป็นสตาร์ทเท้าเรือนไมล์เสีย แต่เป็นรถตัวนี้นะครับเป็นรถที่รหัส รหัสชุดไฟเก้าศูนย์หกหกนะครับ รถสตาร์ทเท้าเรือนไมล์เสีย แล้วไปเบิกไมล์สตาร์ทเท้าตรงรุ่นมาจะใช้ไม่ได้นะครับผมจะใช้ไม่ได้เพราะว่ารถรุ่นนี้ มันใช้เรือนไมล์สตาร์ทมือนะครับมันใช้เรือนไมล์ตัวเดียวกับสตาร์ทมือคือเรือนไมล์ที่ด้านหลังสีขาว คือเรือนไมล์ตัวนี้นะครับแผงใหม่เป็นรุ่นใหม่ ไอ ซี พี ยู ใหม่นะครับ อ่าแล้วคราวนี้ ต้องทำยังไงอ่าอันเนี้ยคือ รถน้องเป็นรุ่นนี้นะครับรถน้องเป็นรุ่นนี้รุ่นที่เป็นดำหน้า ซื้อเรือนไมล์ตัวสตาร์ทเท้ามาใช้ไม่ได้นะครับ เข็มไม่กวาดไฟเกียร์ไม่ตรง ระบบไฟรวนนะครับผม ก็เลยจะส่งมาแปลงปลั๊ก ผมก็จะแปลงปลั๊กบนตัวนี้ ให้เป็นไมล์ตัวนี้นะครับ ก็คือ ส่งชุดไฟเรือนไมล์มา แปลงชุดไฟสตาร์ท อ่า แปลงชุดปลั๊กที่ใช้ไมล์สตาร์ทมือไปเป็นชุดปลั๊กใช้ไมล์สตาร์ทเท้านะครับ อ่ะ แล้วคราวนี้เพื่อนๆคนอื่นนะครับ ใครที่เป็นรถสตาร์ทเท้า อ่า ที่เป็นตัวอื่นนะครับ รถสตาร์ทเท้าที่เป็นตัวอื่น ไมล์รุ่นนี้มันไม่มีเบิกแล้วนะครับผม แต่ ใครอยากซ่อมผมรับซ่อมนะครับ จบได้เกือบทุกอาการ ต้องบอกว่าเกือบทุกอาการมี มีบางอาการที่มันแก้ไม่หายก็มี แต่ก็เกือบทุกอาการ ทั้งซ่อมทั้งบิ้วใหม่ได้หมด แต่ถ้าใครว่าผมอยากเบิกใหม่ อยากเบิกใหม่ ต้องไปเบิกเป็นไมล์ตัวนี้แทน เบิกใหม่เป็นเรือนไมล์สตาร์ทมือ แล้วก็ใช้ชุดไฟตัวนี้นะครับ ชุดไฟ ที่ลงท้าย เก้าศูนย์หกหก นะครับ ปลั๊กล่างจะตรงกับเมนสตาร์ทเท้า ส่วนปลั๊กบนจะตรงกับเรือนไมล์ อ่า เรือนไมล์ด้านหลังสีขาวที่เป็นสตาร์ทมือนะครับ อ่า แต่ถ้าใครไม่เบิกใหม่ ไม่เบิกใหม่จะใช้ชุดไฟเดิมๆ ก็ต้องส่งมาให้ผมแปลงให้ ผมก็จะแปลง ปลั๊กนี้ให้ตรงกับเรือนไมล์รุ่นนี้นะครับผม โอเค อ่า ก็ดูด้วยนะครับว่าของเราเป็นตัวสตาร์ทเท้าหรือเป็นตัวสตาร์ทมือนะครับ เพราะว่ามันใช้เรือนไมล์คนละตัวกันนะครับ ระบบไฟอาจจะรวน ไม่ใช่อาจจะคือรวนแน่นอนนะครับ ระบบไฟอย่างแรกเลย พวกไฟเกียร์จะเรียงไม่ตรง เข็มไม่กวาดความเร็วไม่ขึ้น เกจน้ำมันไม่ขึ้นนะครับผม แล้วก็ใครฝืนใช้ไปเรือนไมล์ก็จะช็อตเสียหายได้นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับผม